คนกาก มารอบสองไอ้สัตว์
พวกเราดับแล้ว
เอาไม่ใช่ว่ะ
ตายยักแม่งไอ้
เราถูกโจมตีไปแล้ว
จ้องมันทำไมอยู่ตรงนั้นทำไม
อุ้ย หาของจริงนี่ว่ะ
อ้าว กูปาผิดตัว
นี่วันนี้ไม่ใช่
อ้าว แดก
เฮ้ยสัตว์สุดยอด ดีมากเลยอยากได้ปืนแบบนี้แหละเขายังไม่ขายหรอก
จัดไปหนึ่ง
มันเตะได้อีก3 วันข้างหน้าเลย
วิวอัพเลย
ไม่ใช้หมด 2,000ถึงจะ3,000เงินมันโคตรน้อยเลย กูอยากซื้อแต่ถ้ามันมีพอยก็ดี จะซื้อ เงินเยอะไหม
กำจัดไปหนึ่ง
เงินเยอะที่สุดในโลก
เฮ้ย
หวังกับเธอแท้จริง
ซันต้า ซันต้า มีซันต้าลอยบนหัวด้วย
เอ้า
เท่
เดี๋ยวเข้าได้
กาอะไรวะเนี่ย
ไม่เขาจะเข้า
ระวังระเบิด
เขาจะเข้าวันนี้13
พวกเราถูกโจมตีเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว ผ่านไปหนึ่ง
งง
ปะทะ โหลดกระสุนคุ้มกันด้วยพวกเราถูกโจมตีระเบิดไปแล้ว
ไม่ป่าไม่
ระเบิดแล้ว
อ้ว ระเบิด
โหลด
รหัสแดง
ปะทะศัตรูโจมพวกเราดับไปแล้ว
กูยิงแฮกแล้วแบบยิงแฮกเข้ามาอย่างงี้
สวยได้ห้าเว้ย
ตาย
สบายใช้โคตร อยู่แค่เลเวลเยอะแล้ววันนี้ สวยเปล่า
ดูแค่เยอะๆแค่ฝีมือกากก็ไม่
เราถูกโจมตี
สู้ๆเดี๋ยวเขายิงเอง
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้คมกา เขาอยากได้เนี่ยพี่ว่าอยากได้พี่อยากได้ไหม
ไม่กูมีแล้ว
ทำมันนี้ต่อดีกว่า แต่นี่มันใหญ่เนาะ
ไปละ
อันนี้คืออะไรได้
เจอกัน EP หน้า
พี่